สวัสดีครับตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเสียงเบาหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวพอผมทำคลิปเสร็จเนี่ยผมจะอัปโหลดลงไปใน YouTube เลยนะเพราะว่า กลัวจะดึกเกินไปนะครับไม่ได้เอาไปแต่งเสียงเพิ่มนะครับ แต่ก็วันนี้นะอยากจะอัปเดตตัว Bitcoin นะแล้วก็ตัว Cardano นะ ช่วงนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะจริงๆถ้าดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงวันตรุษจีนเนี่ยเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin นั้น ค่อนข้างที่จะย่อต่ำลงมานะในช่วงนี้นะเช่นในช่วงปี 2016 เนี่ยก็ลบลงมา 4% นะปี 2018 ลบลงมาเยอะเลยนะ 23% ปีนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งจะ top cycle มาด้วยนะก็อาจจะย่อต่ำกว่าทุกๆปีหน่อยนะครับแล้วก็ เช่นปี 2019 เองเนี่ยลบประมาณ 2% นะปี 2020 ลบ 9% นะแล้วก็ ปี 2021 ก็ลบประมาณ 8% นะปีที่แล้วนะปีนี้ก็จริงๆตอนนี้เองก็ย่อต่ำลงมาประมาณ 1.8% นะก็ทุกๆตรุษจีนนะก็จะ เป็นวันที่ Bitcoin ค่อนข้าง จะย่อนะถ้าดูตามสถิติในปีต่างๆที่ผ่านมานะครับดูค่า Fear and Greed Index วันนี้นะก็อยู่ที่ประมาณ 20 นะ Extreme Fear นะเมื่อวานก็ต่ำลงไปจากเมื่อวานนะเมื่อวานอยู่ที่ประมาณ 29 นะ ตัว Bitcoin เองเนี่ยก็ dominate ตลาดอยู่ที่ประมาณ 41% นะช่วงนี้ก็เรียกว่ายัง sideway อยู่นะทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin นะส่วนใหญ่ก็จะอาจจะ ย่อต่ำลงมานิดหน่อยนะ แต่สัปดาห์นี้นะหรือว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นช่วงที่ น่าจับตามองนะเพราะว่า ช่วงเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ทางบริษัทที่ทำในเรื่องเทคโนโลยีนะของอเมริกาเนี่ยก็จะ ออก report ออกมานะผลประกอบการออกมาให้เรารู้นะว่า ผลประกอบการเป็นยังไงนะซึ่ง ผมคิดว่าก็คงมีผลกระทบกับ Bitcoin ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะเพราะว่ายังไงตัว Bitcoin กับหุ้นเทคโนโลยีอย่างหุ้น NASDAQ เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อมมีความสัมพันธ์กันอยู่นะ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะอย่างเช่นวันอังคารเนี่ยช่วงวันอังคารเนี่ย Google เองเนี่ยก็จะ ออกมาประกาศนะผลประกอบการนะว่าผลประกอบการเป็นไงบ้างนะ แล้วก็ตัว PayPal เองเนี่ยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ถือ Bitcoin ไว้เยอะนะแล้วก็ทำเรื่องของ Payment ด้วยนะก็ใช้ Bitcoin นะเป็น ตัว Digital Asset ตัวหนึ่งนะในระบบ Payment ของเขาเนี่ยก็จะ ออกมาประกาศผลประกอบการเหมือนกันนะในช่วงวันอังคารเนี่ยนะก็ ต้องดูนะผมคิดว่าถ้าเกิดผลประกอบการของหุ้นเทคโนโลยีในอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Google PayPal เนี่ย ขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบนะทางอ้อมกับตัว Bitcoin ให้ ขึ้นด้วยก็เป็นได้นะครับ ก็ จริงๆก็มีอีกหลายๆบริษัทนะวันพุธเองเนี่ย ก็มีตัว เข้าใจว่าตัว Facebook นะตัว Meta นะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็น Meta แล้วนะ Meta Platform เนี่ย ช่วงวันพุธเนี่ยก็จะออกมาประกาศผลประกอบการเหมือนกันนะ ก็หลายๆบริษัท tech หลายๆตัวนะก็ จะออกมานะครับในช่วงอาทิตย์หน้านะช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ Amazon เองเนี่ย ก็จะออกมาประกาศผลประกอบการในช่วงวันพฤหัสนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะผมคิดว่าก็คงเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะที่น่าจับตามองแล้วก็เพราะว่าหุ้นเทคโนโลยี ในอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างจะสัมพันธ์นะ กับราคาของตัว Bitcoin เพราะว่าเทรดเดอร์ Wall Street เองเนี่ยก็มองตัว Bitcoin เป็นเหมือน มองตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ตัวอื่นเนี่ยเป็นเหมือนหุ้นเทคโนโลยีตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผมก็จะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทาง Michael Saylor เนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานนะให้กับทางบริษัท corporation นะครับ บริษัทในตลาดหุ้นต่างๆเนี่ย ที่สนใจนะที่สนใจในตัว Bitcoin เนี่ยหรือต้องการถือ Bitcoin ใน balance sheet เนี่ยเขาก็จะ มีการจัดประชุมนะครับ ให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะที่เขาเองเนี่ยถือ Bitcoin มามากกว่าประมาณปีกว่าๆแล้วนะก็ ให้ความรู้นะว่าการที่จะถือ Bitcoin ใน balance sheet เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ หรือว่าเรื่องของการจัดการในเรื่องของการทำบัญชีนะเรื่องของกฎหมายเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องกลยุทธ์ในการถือ Bitcoin นะเรื่อง Payment นะครับเรื่อง Custody นะครับ ก็ Michael Saylor เองนะก็จะออกมา ให้ความรู้นะแชร์ประสบการณ์นะในช่วง วันที่ 1 แล้วก็วันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะ ก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งนะที่ผมคิดว่าก็คงจะมีผลกระทบกับราคา Bitcoin ด้วยนะทั้งเรื่องของการประกาศผลประกอบการของหุ้นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ตัว Michael Saylor เองนะที่จะออกมาพูดเรื่องของตัว Bitcoin ในช่วงวันที่ 1 วันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะมาดูในเรื่องของ TA นะ Indicator นะทาง Matthew เองเนี่ยซึ่งเป็น Technical Analysis คนหนึ่งเนี่ยก็ เปรียบเทียบนะระหว่างหุ้น NASDAQ ในช่วงปี 97 นะถึงปี 99 เนี่ย กับหุ้นกับตัวราคาของตัว Bitcoin ก็มี pattern คล้ายๆกันนะตัว Bitcoin เองเนี่ยจริงๆ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง oversold อยู่นะ จริงถ้าเราจะดูเทียบกับ Indicator RSI เนี่ยก็เรียกว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำนะอยู่ในจุดเรียกว่า oversold นะ อันนี้ก็เป็น indicator ใน time frame 1 วันนะจะสังเกตว่า ทุกครั้งที่อยู่ในจุดประมาณนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ Bitcoin กำลังจะวิ่งขึ้นนะช่วงนี้ก็วิ่งขึ้นนะจุดนี้ถ้าเราจะดูราคา Bitcoin ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ recover นะวิ่งกลับขึ้นไปเป็นV shape recovery อยู่นะตอนนี้ ก็ค่อนข้างจะ คล้ายๆกับตัว indicator ที่ทาง Matthew เองเนี่ยเขาได้ วิเคราะห์ออกมานะเทียบกับตัว indicator RSI นะ โอเคนั่นก็เป็นตัว Bitcoin นะดูข้อมูลนะดูข้อมูล on chain ของตัว Cardano บ้างนะ ตัว Cardano เองเนี่ยในรอบ 10 วันที่ผ่านมานะทาง Settlement เองเนี่ยเขาก็เอาข้อมูล on chain มาโชว์ให้ดูนะว่า ในช่วง 10 วันที่ผ่านมาในช่วงที่ราคา Cardano เนี่ยย่อต่ำลงมา เส้นสีชมพูเนี่ยก็คือเส้นของ wallet ที่ถือตัว Cardano อยู่ประมาณ 10,000 ถึง 1 ล้าน coin เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะจริงในรอบ 10 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปเกือบประมาณ50 เกือบ 60%นะก็เรียกได้ว่าในช่วง ที่ ADA ราคาอยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญนะก็ย่อต่ำจริงๆในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ย่อต่ำไปถึงประมาณ 90 เซนต์ด้วยนะ ในช่วงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าวาฬเองนะที่ถือตัว Cardano ที่ถือตัว ADA อยู่ประมาณ 10,000 ถึง 1 ล้าน coin เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะครับนั่นก็เป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นนะว่าในช่วงที่ราคาย่อนั้นเนี่ย ก็มีวาฬนะเก็บตัว Cardano อยู่ด้วยนะ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งนะวันนี้เองเนี่ยก็ไลฟ์แล้วนะเป็นตัว Mainnet ที่ไลฟ์แล้วนะก็เป็นตัว ADAX นะ ADAX ก็เป็นตัว Decentralized Exchange ตัวหนึ่งนะที่รันบนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนะของตัว ADEX กับตัว DEX ต่างๆเนี่ยตัว DEX เนี่ยคล้ายๆนะ หน้าตาเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Centralized Exchange คือเป็น Order Book นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาเนี่ย หน้าตาแพลตฟอร์มเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายๆตัว Centralized Exchange นะ ก็นั่นก็เป็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็สิ่งที่ สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเราจะได้เห็นตัว ADA เนี่ยไปล็อกนะอยู่บนตัว A ตัว ADEX นะตัว Decentralized ADEX นะนั่นก็จะทำให้ ตัว ADA ถูกตัดออกจาก supply ไปด้วยนะ เราก็เห็นบางส่วนตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ตัว ADA บางส่วนก็เริ่มที่จะถูกเข้าไปล็อกในตัว ADEX แล้วนะแต่ผมดูใน DeFi Llama เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเข้าไป track อันนี้นะแต่ผมคิดว่า ภายในวันสองวันนี้ก็น่าเราก็น่าจะได้เห็นตัว แพลตฟอร์ม ADEX เนี่ยถูกเข้าไป track ในตัว DeFi ตัว Llama แล้วนะครับ ก็ปัจจุบันนี้มี total value นะที่ล็อกอยู่ในตัว ADA blockchain เนี่ยประมาณ 81 ล้านเหรียญนะ81 ล้านเหรียญนะ แล้วก็ตัว ADEX เองเนี่ยก็เป็น partner นะกับตัว COTI ด้วยนะแล้วก็จะ integrate ตัว stablecoin ตัว DJED เนี่ยเข้าไปในแพลตฟอร์มของเขาด้วยนะ ก็ตัว DJED เองเนี่ยก็เป็น algorithmic stablecoin นะซึ่ง การที่จะ balance นะการที่จะรักษาตัว DJED เนี่ยให้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญก็ตัว ADA แล้วก็ตัว COTI เนี่ยก็จะ ถูกล็อกไว้นะนั่นก็จะทำให้ทั้งตัว COTI และตัว ADA เนี่ยถูกตัดออกไปจาก supply นะแต่ก็จะมีการ rebalance กันอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะรักษาตัว มูลค่าของตัว DJED เนี่ยให้อยู่ประมาณ1ดอลลาร์นะจริงๆ concept การทำงานก็คล้ายๆกับตัว UST นะซึ่งเป็น stablecoin ที่รันบนตัว Terra Blockchain นะของตัว Luna นะก็จะ ผูกติดกันนะระหว่างตัว UST กับตัวโทเค็น Luna โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์วันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่ อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเอาคอยตัวต่างๆนะที่มีโอกาสเติบโตไปได้นะในอนาคตนะให้กับ สมาชิกผู้สนับสนุนช่องนะครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ